กลับมาติดตามข่าวเช้าช่วงนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องของการดำเนินคดีกับแชร์ลูกโซ่ มาดูโครงการดีๆ เรื่องของการฝากบ้านไว้กับตำรวจกันก่อน
ค่ะ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เป็นวันหยุดยาวแบบนี้ คุณผู้ชมหลายคนค่ะ เลือกใช้ช่องทางการฝากบ้านไว้กับตำรวจ เพื่อเป็นความสบายใจเวลาไปเที่ยวก็จะได้รู้สึกว่าผ่อนคลายไม่เป็นห่วงบ้านด้วย ซึ่งเมื่อวานนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไปตรวจสอบนะคะ ผลสรุปการดำเนินโครงการนี้ ซึ่งภาพรวมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวนะคะ ว่าจากการตรวจสอบโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ พบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ตามที่ได้รับมอบหมาย มีเพียงหนึ่งคดีของสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน ที่มีคนร้าย2คนก่อเหตุโจรกรรมทรัพย์สินของบ้านที่เข้าร่วมโครงการ แต่สามารถตามจับกุมคนร้ายทั้งสองคนมาดำเนินคดีได้พร้อมของกลางทำให้เห็นว่าการพัฒนารูปแบบ ด้วยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ ร่วมกับการเอาใจใส่ของตำรวจทำให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ค่ะไม่เพียงดูแลเฉพาะบ้านที่เข้าร่วมโครงการนะคะ แต่ก็ดูแลบ้านเรือนของประชาชนทั่วไปด้วย เพื่อสร้างความสบายใจและความปลอดภัยให้แก่ประชาชน ทางด้านของพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจจะดูแลจนกว่าบ้านหลังสุดท้ายจะเดินทางกลับ โดยภาพรวมถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ก็คือโครงการดีๆนะคะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ทำให้กับพี่น้องประชา